สวัสดีครับ ไม่รู้ว่ารออยู่หรือเปล่าครับ กับรายการ Talk ONE ลุมพินีที่ หนึ่งสามหนึ่ง ครับสำหรับ อี พี นี้นี่ก็ต้องบอกเลยครับว่า fight card เดือดมากๆนะครับนะ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าคู่เอกของสัปดาห์นี้คือการ rematch กันระหว่างสุริยันต์เล็ก พอเย็นยิ่งกับทางด้านเดโช ป.บริรักษ์นะครับ ทั้งคู่ก็จะมาเจอกันในรุ่นฟลายเวทนั่นแหละครับรองคู่เอกของเราก็คือเป็นทางด้านพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับมีคิวรับความสดจากทางด้านกฤษณะ ดาวเด่นมวยไทยก็เจอในรุ่นแบนตัมเวทครับสำหรับคู่นี้และอีกหลายๆคู่เลยนะครับที่น่าจับตามองกันนะเรียกได้ว่าโอ้โหคิกบ็อกซิ่งนะครับคู่ที่สี่นี้น่าดูนะครับทางด้านแกเบรียลเปเรล่ากับทากุเนี่ยโอ้ทากุนี่น่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็คู่ที่ห้าครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทครับจูฉวยครับเจอทางด้านอาร์เธอร์ครอปนะครับอ๋อครั้งนี้นี่อาร์เธอร์ครอปนี่น่าสนใจนะครับแล้วก็โอ้หลายคู่เหมือนกันอ่ะคู่เอกอินเตอร์ของเรานี่พลาดไม่ได้เลยรุสตัม ยูนูซอฟนะครับเจอทางด้านเพชรสุขุมวิทนะครับต้องบอกงี้ครับว่าไฟนี้เพชรสุขุมวิทเสียไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะว่า หลุดฟอร์มไปมากพอสมควรเลยนะครับต้องเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้ครับเรียกได้ว่าไฟนี้นี่แหละเป็นจุดวัดใจมากพอสมควรเลยเอาละครับสำหรับ อี พี นี้ตอนนี้ก็ขอคัดมาสามคู่หลักๆเด็ดๆเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วกันนะครับเปิดมาด้วยคู่แรกของรายการใน อี พี นี้เลยแล้วกันครับกับคู่เอกอินเตอร์ของเรานะครับรุสตัม ยูนูซอฟครับเจอทางด้านเพชรสุขุมวิทนะครับผมคู่นี้ก็เป็นเอกอินเตอร์ที่เจอในรุ่นพิกัดฟลายเวทในกติกามวยไทยนะครับไปดูนะครับฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กันบ้างดีกว่านะครับรุสตัมเนี่ยอยู่ในชั่วโมงที่มั่นใจสุดๆเลยครับในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านเพชรสุขุมวิทเนี่ยยังคงคลำชัยไม่เจอนะครับเรียกว่าชั่วโมงนี้เนี่ยต้องเรียกขวัญกำลังใจตัวเองกลับมาให้ได้ครับเพราะว่าถ้าไฟนี้ยังคงหลุดฟอร์มอยู่นี่จะมีผลในเรื่องของอนาคตแน่นอนนะครับนะอ่ะไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าไฟที่แล้วเนี่ยทางด้านรุสตัมเองเนี่ยเอาชนะทางด้านดอนคิงไปครับเรียกได้ว่าเหนือชั้นกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านเพชรสุขุมวิทเนี่ย โอ้โหถ้าไม่พลาดนะครับแก๊สหมดไปก่อนอาจจะมีดิบๆเหลือบๆกับอัสลามจอนอยู่นะแต่ก็ไปเสียในช่วงท้ายนั่นแหละครับก็เลยพลาดท่าให้อัสลามจอนไปนะครับนะมองในเรื่องของร่างกายเนี่ยโอ้โหห่างกันโอ้เกือบสิบปีเลยนะครับทางด้านรุสตัมเนี่ยสดกว่าเยอะเลยนะครับเพิ่งจะสิบแปดเท่านั้นส่วนเพชรสุขุมวิทเนี่ยยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับเรื่องส่วนสูงเนี่ยผมว่าปาดหัวตัวเท่ากันครับไม่น่ามีผลอะไรสำหรับคู่นี้ในเรื่องของส่วนสูงแล้วก็ช่วงในการปล้ำนะครับนะแต่ในช่วงการเตะนะครับไอ้หนูรุสตัมเนี่ยมีขายาวซะเหลือเกินเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งปัญหาหรือเปล่าที่จะทำให้เกมการเดินของเพชรสุขุมวิทอาจจะยากประมาณหนึ่งนะครับไปเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันบ้างดีกว่าครับแน่นอนว่าไอ้นี่คือ เจ้าหนูไร้พ่ายจากดินแดนรัสเซียครับรุสตัมเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยในรายการนี้ครับทางด้านเพชรสุขุมวิทเนี่ยตอนนี้โหหลุดฟอร์มไปมากนะครับอัตรา win rate ร่วงไปถึง สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยโหแบบต้องรีบเข็นฟอร์มให้ได้ครับไฟนี้นี่ต้องแบบสุดๆจริงๆนะครับส่วนในฟอร์มภาพรวมนะครับถ้าไปดูในเรื่องของอัตราการปิดเกมแล้วเนี่ยไอ้หนูรุสตัมก็ไม่ธรรมดานะครับอัตรา win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับปิดเกมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับกดน็อกทางด้านทูฟิกมาแล้วก็ทางด้านอัลฟี่มาครับเรียกได้ว่าสู้กันแบบสะเดาเล้าใจจริงๆครับสำหรับสองไฟนั้นในมุมของเพชรสุขุมวิทเองก็ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ win rate ตรงนี้กับอัตราการปิดเกมที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดูเดือดเช่นกันนะครับกดน็อกทางด้านเพชรเมืองศรีไปก่อนที่จะมากด ที เค โอ ใส่ ซี วี ยู นะครับไฟนั้นนี่โชว์ความแกร่งโชว์ความโหดเลยนะเพราะไปเจอมวยที่มี tempo มีจังหวะที่มันไล่เลี่ยกันแกเลยต่อยสนุกมากๆนะครับสำหรับเพชรสุขุมวิทถ้ามองในมุมของอาวุธแล้วแล้วก็นะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีดีไม่ต่างกันเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกมีครบทุกกระบวนจริงอยู่ที่ว่าใครจะเลือกออกอะไรยังไงถ้ามองในมุมของไอ้หนูรุสตัมเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าแข้งของไอ้หนูคนนี้ไม่ธรรมดาเลยแต่ถ้ามองในมุมของเพชรสุขุมวิทแล้วก็ร่างกายของเขามันแกร่งแน่นอนและอาวุธที่ออกแต่ละดอกมันหนักจริงๆครับเพชรสุขุมวิทนี่ต้องบอกงี้ครับว่ามีทุกอย่างจริงครับแต่สิ่งที่เขาขาดคือความมั่นใจณเวลานี้เรื่องของอาวุธนี่ไม่น่าเป็นห่วงครับไม่ว่าจะเป็นการออกหมัดลั่นแข้งนะครับขออย่างเดียวเลยครับขอแค่มีความมั่นใจและกลับมาให้เหมือนสามไฟต์แรกๆให้ได้แน่นอนครับว่าถ้าเขาไปเจอมวยที่มีจังหวะ tempo การออกอาวุธที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยเขาเก็บกินวินหมดแน่ๆครับอย่างไฟต์ที่เจอซีวินอูไปเนี่ยก็กดซีอูไปไม่เป็นเลยครับสำหรับไฟต์นั้นสู้กันแบบเดือดจริงๆนะครับส่วนในมุมของไอ้หนูรุสดัมแล้วเนี่ยต้องบอกงี้ว่ารุสตัมเนี่ยสดครบเครื่องจริงครับเต็มกระบวนความจริงและไอ้หนูคนนี้แหละครับมันค่อนข้างจะมีของและกำลังจะสร้างเรื่องสยองในรุ่นฟลายเวทเลยครับเขาว่าว่านี่คือนิวตะวันฉายในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าไอ้หนูคนนี้เนี่ยยิ่งต่อยยิ่งเก่งนะครับลูกบ้าก็เยอะแข้งยาวขายาวช่วงชกก็ยาวครับเรียกได้ว่าได้เปรียบหลายๆคนในรุ่นนี้พอสมควรเลยครับทำให้ผมเห็นภาพว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยขึ้นไปเจอกันบน ONE ใหญ่กับอัสซาดูลาเนี่ยจะเป็นยังไงในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าลองจินตนาการดูครับสูงๆยาวๆอย่างนี้มันแลกแข้งกันหน่อยไหมครับซ้ายดาราตะวันฉายเนี่ย นะครับเรียกได้ว่ามันคล้ายคลึงจริงครับไอ้หนูคนนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นไปวาดลีลาบนรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าบนพิกัด ONE ใหญ่นะครับแล้วมีโอกาสได้เจออัสซาดูลาก็อู้น่าจินตนาการเหมือนกันครับว่าภาพนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่าในเรื่องราวของอนาคตเอาเป็นว่าวันศุกร์ที่ถึงนี้ต้องปราบเพชรสุขุมวิทให้อยู่ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าพลาดท่ากับเพชรสุขุมวิทขึ้นมาอาจจะยังก่อนนะครับณเวลานี้นะก็เรียกได้ว่าคู่นี้เนี่ยถ้าหนูรุสดัมทำได้ครับด้วยการปิดเกมแบบเฉียบขาดเฉียบคมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคว้าสัญญา ONE ใหญ่ได้เช่นกันนะครับนะอ่ะไปสรุปผลตัดเกรดภาพรวมสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างตัวแปรเพิ่มประมาณนึงนะไฟล่าสุดรุสตัมดีกว่าร่างกายผมว่าทั้งคู่ทำดีเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าทางด้านรุสตัมอาจจะได้เรื่องความสดนะครับแน่นอนครับว่าช่วงปลายๆเกมเนี่ยอาจจะเห็นความแผ่วของเพชรสุขุมวิทหรือเปล่าแต่ทีนี้ก็ไฟที่แล้วมันเห็นชัดเจนเพราะมันโดนลูกหนักโดนอะไรด้วยครับแต่ไฟนี้ถ้าทำร่างกายมาดีก็คงจะสู้กันหนักถึงช่วงท้ายๆครับแล้วฟอร์มการชกภาพรวมเนี่ยรุสตัมดีกว่าแน่นอนความเร็วนะครับเหลือๆเลยนะครับอยู่ที่ว่าเพชรสุขุมวิทจะมาเหนือกว่าหรือเปล่าส่วนเรื่องของอาวุธเนี่ยผมว่าทั้งคู่มีดีด้วยกันทั้งคู่มีความเร็วความคมนะครับในมุมของรุสตัมส่วนเพชรสุขุมวิทเนี่ย มีความเด็ดขาดมีความหนักตรงนี้ครับเป็นโลโก้ทุนเดิมความดุดันผมว่าทั้งคู่ถ้าเดินลุยกันใส่กันเนี่ยน่าสนใจเลยครับว่าคู่นี้เนี่ยใครจะแลกจะหลับกันเนี่ยก็ต้องวัดกันตรงนี้เลยครับเพราะว่าดุดันเหมือนกันทั้งคู่เลยส่วนประสบการณ์บนเวที ONE ก็ต้องยกให้ทางด้านเพชรสุขุมวิทนั่นแหละครับเขาเก็บกินกินไปแน่ๆเพราะว่าต่อยมาเยอะกว่านะครับแล้วก็รู้นะครับว่าพิษสงของการรับปะทะกับหมัดนวมเนี่ยที่แบบนวมเล็กๆเนี่ยเป็นอะไรยังไงมากกว่าไอ้หนูรุสตัมแน่นอนนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยพอประเมินจากตัวแปรต่างๆนานาแล้วเนี่ยมันคำนวณมาได้เป็นประมาณนี้ครับว่าคะแนนเนี่ยมันจะไหลไปทางด้านไอ้หนูรุสตัมถึง แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันส่วนในมุมของเพชรสุขุมวิทไม่ใช่ว่าเขาจะแพ้ขาดนะครับแต่ว่าแกเนี่ยถือถึง ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเบียดสู้กันจนถึงยกสุดท้ายจริงๆแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอาจจะได้เห็นนะครับเกมเบียดเกมการปะทะนะครับคู่นี้มีเปอร์เซ็นต์ที่ อาจจะมีน็อกนับเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับด้วยความดุดันสไตล์การเข้าทำของทางด้านทั้งคู่เพชรสุขุมวิทเป็นเพชรสุขุมวิทเป็นประเภทที่ว่าเดินเข้าทำอยู่แล้วครับเขาไม่ได้หนีนะเขาเดินเข้าทำเดินทำอยู่แล้วส่วนรุสตัมเนี่ยจะเป็นสไตล์ที่ว่าต่อยฉลาดชั้นเชิงสูงนะครับแล้วก็มีขามีแข้งนี่แหละเป็นตัวเบรกเป็นตัวตัดเกมในขณะเดียวกันเนี่ยผมมองว่าถ้าเพชรสุขุมวิทเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยอาจจะโดนลูกถีบของรุสตัมละหนึ่งนะครับโดนแข้งซ้ายรุสตัมเบรกละสองนะครับแล้วก็ช่วงในการโฉบฉากเข้าไป ฮุกซ้ายเนี่ยของไอ้หนูรุสตัมเนี่ยยังคงเป็นอีกหนึ่งอันตรายนะครับที่อาจจะทำให้เพชรสุขุมวิทช็อตไปดื้อๆก็ได้คู่นี้อาจจะลากกันไปถึงยกที่สามครับแล้วก็ต้องไปวัดกันว่าใครจะแผ่วใครจะโดนครับมีโอกาสร่วงถึงน็อกดาวน์ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นแล้วคู่นี้ยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ยังไม่ได้ขาดอะไรขนาดนั้นในสายตาผมนะครับนะแน่นอนครับว่าถ้าคุณชอบความเก๋าหนักครบเครื่องเนี่ยครับขาดแค่เพียงความมั่นใจมาทางนี้เลยครับเพชรสุขุมวิทเอาให้แน่นอนแต่ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆยังคงชอบในความสดและซิ่งความเร็วชั้นเชิงสูงของไอ้หนุ่มคนนี้ที่ได้ชื่อชั้นว่าเป็นนิวตะวันฉายแห่งดินแดนรัสเซียแล้วเนี่ยก็มาทางนี้เลยครับรุสตัมครับถ้าเกิดว่าถามว่าผมมองใครสำหรับคู่นี้ในศุกร์ศุกร์นี้แล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามองไปที่รุสตัมครับขอมองงี้ครับว่าผมมองว่าไอ้หนูรุสตัมเนี่ยนะครับยังเป็นส่วนหนึ่งที่น่าลุ้นเหมือนกันนะถ้าเกิดสมมุติว่าเอาชนะทางด้านเพชรสุขุมวิทไปได้ด้วยความเร็วชั้นเชิงนะครับแล้วก็ออกแข้งบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีเห็นในวันนั้นนะแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าสามารถปิดเกมทางด้านเพชรสุขุมวิทไปได้เนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นสัญญา ONE ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นรัสเซียคนหนึ่งเลยในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าที่น่าจับตามองและถ้าสมมุติว่าขึ้นไปอยู่บนหนึ่งร้อยสามสิบห้าแบบมีสัญญา ONE ใหญ่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะด้วยอาจจะได้ประกบพบเจอกับอัสซาดูลาหรือเปล่านะครับก็ต้องมาวัดกันแล้วว่าแข้งขาใครมันจะยาวกว่ากันส่วนอันนี้เป็นแค่เพียงทัศนะในเรื่องของอนาคตเท่านั้นนะครับซึ่งผลชี้ขาดในวันนั้นของสำหรับทั้งคู่นี้อาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถามว่าผมเลือกใครก็ตามเดิมเลยครับรุสตัม ยูนูซอฟ ไปคู่หนึ่งครับในรองคู่เอกของเราครับคู่นี้ก็เจอกันในรุ่นแบนตัมเวทครับเป็นคู่ของทางด้านพันฤทธิ์นะครับ เจอกับทางด้านกฤษณะครับต้องบอกงี้ว่ากฤษณะเนี่ยไฟล่าสุดเนี่ยกดคมอาวุธแบบที่เรียกว่ากอดคอตีตั้งแต่หืมตีแบบตีนิดเดียวจะออกประตูลุมพินีอยู่แล้วนะครับกอดทีนี้เนี่ยว่าคมวุฒิทำอะไรไม่ได้เลยด้วยช่วงของคมวุฒิที่สั้นกว่าด้วยครับโดนทางด้านกฤษณะเนี่ยล็อกตีไปนะครับแล้วก็ไหลเลยครับช่วงท้ายยกแล้วก็เป็นทางด้านกฤษณะนะครับที่เอาชนะทางด้านคมวุฒิไปได้ในวันนั้นส่วนในมุมของทางด้าน พันฤทธิ์ของเราโอ้โหเจอกับไฟล่าสุดเนี่ยเจอแอนต้าคาเซมนะครับเป็นไฟที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับไฟนี้ไฟนั้นเนี่ยพันฤทธิ์ทำได้ดีแล้วนะครับแต่ไปพลาดตอนจังหวะที่บวกเร่งนั่นแหละครับก็เลยเสียท่าโดนแอนต้ากดร่วงไปนะครับนะในเรื่องของร่างกายแน่นอนว่ากฤษณะเนี่ยสดกว่าถึงสี่ปีนะครับส่วนเรื่องส่วนสูงเนี่ยสองเซนติเมตรตรงนี้ไม่น่าจะมีผลนักสักเท่าไหร่ครับฟอร์มภาพรวมนะครับก็ถือว่าทั้งคู่อยู่ในฟอร์มที่โอเคครับในมุมของพันฤทธิ์เนี่ยเกือบจะหลุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับส่วนในมุมของทางด้านกฤษณะตรงนี้ก็รักษาได้อยู่ที่ หกสิบหกจุดหก จากไฟล่าสุดที่เอาชนะทางด้านคมอาวุธมาได้นั่นแหละครับนะส่วนฟอร์มภาพรวมต้องบอกงี้ครับในมุมของการปิดเกมความดุดันเนี่ยกฤษณะยังไม่มีให้เห็นนะครับแม้ว่าเจ้าตัวจะมีความหนักความรุนแรงนะครับในเรื่องของการออกแข้งแต่ในมุมของพันฤทธิ์เนี่ยแม้ว่า win rate จะต่ำกว่าแต่อัตราการปิดเกมสูงเหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันการันตีแล้วนะครับว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับนะสำหรับพันฤทธิ์ ในมุมของอาวุธแล้วแล้วก็ผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยครบเครื่องทุกกระบวนความไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอกออกกันแบบทะลุมิติจริงๆนะครับพันฤทธิ์เองก็ออกได้หลากหลายส่วนในมุมของกฤษณะก็เลือกออกได้แบบละเอียดเลยนะครับถ้าคุณชอบความหนักความละเอียดเนี่ยกฤษณะมีเห็นจริงครับคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับแล้วก็การสาดแข้งของเขาแต่ละทีเนี่ยมีนัยยะทั้งนั้นครับเตะเอียงกระเท่เล่นะครับในแต่ละไฟนะครับแล้วก็วงในเนี่ยอย่างที่เห็นครับตีทางด้านคมวุฒิไปไม่เป็นเหมือนกันไฟนั้นเนี่ยสกอร์ไหลกันเลยนะครับตอนนั้นนะหลายๆคนก็มองว่า ทางด้านกฤษณะเนี่ย แทบจะไม่มีจุดบอดอะไรให้เห็นเลยในไฟที่เจอกับพันฤทธิ์แต่อย่าลืมครับว่าในบางมุมในบางฉากเนี่ยกฤษณะเองเนี่ยจังหวะที่เขาบวกแล้วเผลอเลอเนี่ยก็มีเห็นเหมือนกันครับในบางจังหวะที่โดนทางด้านคมวุฒินั่นแหละจ้องที่จะสอยคางนะครับเนี่ยอย่างช็อตนี้นะครับเดินมาแบบกาดตกนะครับเผลอใจไปหน่อยครับโดนทางด้านคมวุฒิจิ้มเข้าไปครับเนี่ยลำตัวก่อนนะครับก่อนที่จะไหลขึ้นคางครับดอกนี้นี่เรียกได้ว่าถ้าทำร่างกายมาไม่ดีร่วงได้เลยครับเพราะว่าหมัดของคมอาวุธเนี่ยไม่ใช่นุ่นนะครับหนักเหมือนกันนะเออกฤษณะก็รอดตัวไปในไฟนั้นแล้วก็ได้ลูกแทงเข่านะครับที่พาตัวเองเข้าวินเข้าชัยไปในวันนั้นส่วนในมุมของทางด้านพันฤทธิ์เนี่ยผมมองว่า หนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับความเร็วความคมครับในเรื่องของการออกอาวุธที่เต็มไปด้วยเทคนิคเนี่ยแพรวๆจริงครับสำหรับผู้ชายคนนี้ การต่อยของเขาเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับเขาไม่ใช่คนที่กลัวมวยเชิงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีเทคนิคในการปราบมากพอสมควรเลยนะครับมีจังหวะในการต่อยหมัดหน้าที่ดีครับแล้วก็แข้งซ้ายเนี่ยที่เป็นแข้งหน้าเนี่ยทำงานได้ดีเลยและที่สำคัญเนี่ยเตะได้สองแข้งนะเออทำไปเล่นไปนะครับลูกที่เด็ดที่ขาดก็เยอะแพรวๆแต่ทีนี้เนี่ยพอมาโดนเสือคิมเปิดจุกเนี่ยนะครับเลยทำให้รู้ครับว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยจะสบอารมณ์กับมวยบู๊มวยหมัดแม่นๆนักสักเท่าไหร่นะครับก็มาพลาดให้กับทางด้านเสือคิมแล้วก็แอนต้าไปนั่นแหละครับพอโดนมวยบุกมวย fighter สไตล์บ้าคลั่งบ้าพลังอย่างเสือคิมที่ต่อยคมๆแล้วเนี่ยพันฤทธิ์เองพอกลายเป็นบทรับบทพ่อบุญรับแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วครับว่าเขาเนี่ยยังมีบางจุดอยู่ที่ น่าจะเผยให้คู่ต่อสู้เห็นนะนะในเกมที่เป็นเกมตั้งรับอ่ะเขาตั้งรับไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่นะครับเวลาที่โดนหมัดนะครับแต่ถ้าโดนแข้งหรือว่าโดนจะจับวงในจะปล้ำอะไรเงี้ยพันฤทธิ์เอาอยู่หมดนะครับเออแต่ถ้าเป็นหมัดนี่แหละครับเสือคิมมาทำให้เห็นแล้วถ้าต่อยฮุกคมคมขวาตรงๆแม่นๆเนี่ยพันฤทธิ์บางทีก็โยกหลบไปโดนหมัดบ้างอะไรบ้างและยิ่งไฟที่บวกกับแอนต้าคาเซมเนี่ยยิ่งทำให้เห็นเลยครับว่าจังหวะนั้นอ่ะมันนิดเดียวจริงนะจังหวะที่เจ้าตัวเร่งมากเกินไปกาดตกนะครับพยายามที่จะเหวี่ยง จะเหวี่ยงหมัดซ้ายนะจะเหวี่ยงหมัดซ้ายฮุก ตัดเกมทางด้านแอนต้านั่นแหละครับคางมันเปิดทั้งแนวเลยครับก็โดนหมัดคมๆของแอนต้านี่แหละขวาแอนต้าแหละ เคาะเข้าไปนะครับในดอกนั้นนะครับแล้วก็ส่งทางด้านพันฤทธิ์เนี่ยหลับกลางอากาศไปเลยน่าเสียดายเหมือนกันครับวันนั้นเนี่ยถ้าต่อยละเอียดกว่านี้นะผมว่ามีสิทธิ์เหมือนกันที่จะนวดแอนต้าจนมีโอกาสที่จะเฉือนชนะแอนต้าได้เหมือนกันนะนิดเดียวจริงอ่ะมาสรุปผลกันดีกว่าสำหรับคู่นี้นะครับแบบไวๆเลยหลายตัวแปรเหมือนเดิมนะครับ ไฟล่าสุดกฤษณะดูดีกว่าร่างกายกฤษณะดูดีกว่าแต่ฟอร์มภาพรวมผมว่าทั้งคู่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับนะก็คือโอเคไม่ได้แย่นะครับในมุมของความเร็วเนี่ยผมว่าพันฤทธิ์ยังมีความเร็วมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะในการออกอาวุธและที่สำคัญเลยจังหวะคิดแล้วทำเขาไม่ใช่คนที่ดีเลเกมเหมือนกฤษณะนะถ้าดูพันฤทธิ์ดีๆนะคิดแล้วทำคิดแล้วโต้คิดแล้วจ่ายเลยถ้าเจอมวยที่รูปร่างไม่ได้เหนือไปกว่ากันก็คือสรีระร่างกายไล่ๆกันนะแกกล้าที่จะออกนะครับกล้าที่จะเตะกล้าที่จะเข้าไปแยบซ้ายนะครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ทางด้านพันฤทธิ์น่าจะเหนือกฤษณะอยู่ก็คือคิดแล้วทำเลยไม่ได้รีเลย์นะครับไม่ได้ช้าว่างี้ดีกว่าในมุมของอาวุธผมว่าทั้งคู่มีดีเหมือนกันคนนึงได้คมได้เร็วส่วนคนนึงเนี่ยได้หนักได้ละเอียดนะครับความเข้าเป้าแม่นยำเนี่ยมันก็ต้องไหลไปทางด้านกฤษณะนั่นแหละว่าเป็นคนหนึ่งที่จ่ายอาวุธได้ละเอียดมากชั้นเชิงดีแต่ถ้าวัดในเรื่องของความเร็วและการชิงจังหวะแล้วเนี่ยมาทางฝั่งพันฤทธิ์แบบกินเต็มแน่นอนครับความดุดันผมยังมองว่าในมุมของการบุกถล่มบุกตะลุยในระยะที่มั่นใจเนี่ยพันฤทธิ์นะครับจะฉวยโอกาสตรงนี้เนี่ยกดถล่มได้เหมือนกันและที่สำคัญมีประสบการณ์ใน ONE มากกว่ากฤษณะมากพอสมควรเลยเพราะนั้นแล้วเนี่ยคู่นี้ถ้ามองแบบไวๆตีเป็นแต้มแล้วเนี่ยพันฤทธิ์ดูดีกว่านะครับถืออยู่ชัดเจนครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในทางด้านกฤษณะก็ไม่ได้แพ้นะครับถืออยู่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะ ออกได้สองหน้าก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นแหละครับมองในมุมเดียวกันครับว่าถ้าสมมติว่าพันฤทธิ์พันฤทธิ์ มาในเกมตั้งรับนะก็มีโอกาสกันที่จะโดนแข้งของกฤษณะแบบอ่วมๆแต่ถ้าพันฤทธิ์มาในเกมที่ชวนเดินชวนปะทะกฤษณะอยู่ในมุมของการตั้งรับแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นงานที่น่าจะเหนื่อยพอสมควรเลยเพราะว่าพันฤทธิ์เนี่ยจะเลือกออกได้เลยครับว่าเขาจะสาดแข้งไหนเขาจะจิ้มตรงไหนก่อนนี่จะเป็นหนึ่งจุดเลยนะที่จะเป็นคีย์สำคัญในวันนั้นต้องไปเลือกดูดีๆครับว่าเปิดมายกแรกเกมจะเดินยังไงถ้าเป็นเกมเดินของพันฤทธิ์โอ้โหน่าลุ้นเลยครับว่าคู่นี้อาจจะใส่กันมันแน่ๆแต่ถ้าเป็นเกมเดินของกฤษณะโอ้โหบอกเลยเกมนี้นานๆเบียดเบียดอืดๆยันยกสามแน่นอนเพราะว่าเหลี่ยมมวยเชิงมวยมันทันกันครับกว่าจะออกกว่าจะลั่นลุ้นกันเยี่ยวเหนียวแน่นอนคู่นี้อ่ะถ้าเกิดว่าพี่ชอบนะครับเชิงทุ่มๆก็มากฤษณะละกันนะครับแต่ถ้าชอบแบบถล่มแรกแบบมีนัยสำคัญในการปิดเกมก็มาทางนี้เลยพันฤทธิ์ถ้าถามว่าผมเลือกใครนะครับแน่นอนผมชอบความสะเดาเล้าใจนะครับผมขอไหลไปทางพันฤทธิ์ละกันตามจำนวนตัวเลขละกันนะครับผมมองว่าพันฤทธิ์นี่แหละน่าเชียร์กว่านะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีมีจังหวะ entertain ด้วยนะครับมีหลายอย่างอ่ะมันก็น่าจะแบบดูแล้วมันสนุกเร้าใจกว่าผมเลยมองว่าพันฤทธิ์ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถเอาชนะกฤษณะไปได้ด้วยความหลากหลายแล้วก็เทคนิคในการ จิ้มเทคนิคในการเตะเนี่ยค่อนข้างที่น่าดูเหมือนกันนะครับสำหรับสไตล์ของพันฤทธิ์นะเออแล้วก็ลุ้นให้เขาเนี่ยกลับมาทำฟอร์มให้ได้กับกฤษณะนั่นแหละครับถ้าผ่านกฤษณะไปได้ ล้มกำแพงแรงปะทะตรงนี้ไปได้เนี่ยน่าสนใจเหมือนกันว่าไฟหน้าเขาจะเจอใครนะเออก็ลุ้นให้พันฤทธิ์กลับมาได้แล้วกันนะครับในไฟนี้นะอ่ะแล้วก็มาที่คู่เอกของเราครับก็คือทางด้านสุริยันเล็กแล้วก็เดโชคู่นี้ก็เจอกันในรุ่นฟลายเวทนะครับและทีมการคู่นี้คือการ rematch กันในภาคที่สองครับ นี่คือภาคสองของทั้งคู่ครับแน่นอนครับว่าภาคที่แล้วเนี่ยมันเกิดเรื่องสยองเกิดขึ้นในช่วงท้ายคู่นี้เนี่ยอาวุธทันกันนะครับเดโชอ่ะมี ข้อได้เปรียบคือในเรื่องของช่วงชกนะช่วงชกช่วงการเตะเนี่ยเรียกได้ว่าเก็บกินได้สบายๆครับแต่ด้วยความที่ว่าน้องเองก็อยากเดินเกมให้มัน entertain ด้วยแล้วก็อยากจะวัดดูด้วยสักครั้งหนึ่งว่าจะสามารถปราบทางด้านสุริยันเล็กได้หรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถต้านทานพลังความแกร่งของสุริยันเล็กไว้ได้ครับเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าถึกจริงๆเอาไม่ลงจริงแข็งทั้งตัวจริงครับเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยสำหรับเดโชในวันนั้นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเลือกออกนะครับเตะเข้าก้านคอสุริยันเล็กก็ลุกขึ้นมาไม่ลุกดิสุริยันเล็กก็แบบสะบัดคอมาแล้วก็ใส่ต่อได้นะครับหรือว่าจิ้มคัดเข้าไปต่อยเข้าไปหลายๆดอกนะสุริยันเล็กก็ยังคงเดินได้ปกติไม่ได้มีปัญหาเอียงกระเทเล่หรือแม้กระทั่งช่วงที่เสียนับให้กับเดโชไปตัวของสุริยันเล็กก็ขึ้นมาแบบมึนๆนะครับแล้วก็แบบ มีเหลี่ยมในการหลีกเลี่ยงเอาตัวรอดแล้วก็เผาเวลาได้เหมือนกันเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งนะที่เดโชยังห่างกับสุริยันสุริยันเล็กอยู่ก็คือเรื่องของความเก๋าเนี่ยแหละนะครับที่ยังไม่สามารถ ปราบสุริยันเล็กได้ด้วยนะครับในวันนั้นแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีร่างกายที่ดี ผมการันตีนะว่าเดโชร่างกายดีมากนะครับจากช็อตที่โดนสุริยันเล็ก เล่นล่วงไปนั่นแหละด้วยความสดของร่างกายด้วยนะครับกับร่างกายที่ทำมาดีนะครับ อายุมีผลจริงไฟนี้ครับว่าเดโชพอโดนไปมันหนักมากนะ ลุกขึ้นมาสะบัดหัว นิดนึงแล้วกลับมาแบบดีดเลยนะครับแล้วก็กลับไปลั่นสุริยันเล็กต่อโอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเดโชนะทำไปเล่นไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคู่นี้ อี พี นี้ตอนนี้นะครับผมคงไม่พูดอะไรเยอะสำหรับทางด้านสุริยันเล็กแล้วก็เดโชอ่านว่า อี พี นี้คู่นี้ขอมาแบบ recap for rematch กันเลยแล้วกันสำหรับคู่นี้ครับเอางี้ดีกว่าเนาะจะได้แบบมานั่งดูกันยกต่อยกเลยสำหรับคู่นี้นะว่าตั้งแต่ยกหนึ่งถึงสามเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างในมุมมองของผมแล้วก็ทุกคนคิดต่างอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ถ้าเปิดมาเนี่ยผมมองงี้ครับว่าเดโชเนี่ยในช่วงยกแรกเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยใช้แข้งได้ดีนะครับแล้วก็ใช้ช่วงแบบได้ดีเลยนะครับเป็นจังหวะที่ทางด้านสุริยันเล็กก็ใช้เวลาในการคิดเข้าทำเยอะมากพอสมควรนะครับเพราะว่าบางช็อตที่แกโถมเข้ามาต่อยเนี่ยก็ยังไม่สามารถทลายกำแพงนี้ของเดโชได้ถือได้ว่ายกแรกเนี่ยน้องทำได้ดีนะครับในการรักษาพื้นที่รักษาตำแหน่งแล้วก็เนี่ยมี front kick ด้วยเตะเบรกตรงนี้ front kick เป็นสิ่งที่อันตรายมากครับเพราะว่าเดชชวลิตเตะให้ดูแล้วนะ ช้อนขึ้นคางอ่ะหลับเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ลูกซ้อมเนี้ยของเดโชเนี่ยวันนั้นมันไม่ได้ทำงานไงถ้าเกิดมันได้ทำงานเนี่ยก็น่าลุ้นเหมือนกันนะการช้อน front kick ขึ้นไปข้างหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับในในมุมของมวยไทยสักเท่าไหร่นะครับเราจะไปดูอย่าง ยู เอฟ ซี อ่ะมีเห็นนะว่าฝรั่งเตะ front kick อ่ะมันช้อนขึ้นคาง คือมันไม่ได้โดนแค่คางอย่างเดียวบางช่วงตัวที่แบบย่อลงมามันโดนเข้าพุงโดนเข้าลิ้นปี่จุกเหมือนกันนะเหมือนมิคาซุกินั่นแหละคล้ายๆกันถ้ามันโดนจังๆอ่ะนะครับนะแต่มิคาซุกิมันจะเป็นการ จะเป็นแบบบางทีมันก็จะมีแบบเตะสะบัดนั่นนู่นนี่ใช่ป่ะแต่ front เนี่ยมันช้อนขึ้นเหมือนแมคโครจกอ่ะแบบเนี้ย ช้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ามันโดนเข้าคางก็มีโอกาสหลับได้ผมเลยมองว่ายกแรกเนี่ยมันเบียดกันนิดหน่อยแต่เหมือนกับว่าเดโชจะทำได้ดีกว่าส่วนยกสองเนี่ยต้องว่าอย่างนี้ครับว่ามันเป็นการแก้เกมของสุริยันเล็กจริงๆนะเพราะว่าลั่นระฆังมาปุ๊บเนี่ยเดินใส่เลยครับจ่ายอัปเปอร์คัตตัดเลยนะครับแล้วก็ รัวเลยครับไม่ปล่อยให้เดโชได้ทำพื้นที่เลยบีบพื้นที่นะครับแล้วก็พยายาม pressure ทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็หมัดทุกหมัดทุกดอกที่ออกเนี่ยมันเข้าทุกดอกจริงสำหรับสุริยันเล็กเรียกได้ว่ายกนี้เนี่ยเป็นยกของสุริยันจริงนะพอเดโชพยายามโต้ก็ติดบางบ้างครับว่าวบ้างวืดบ้างครับก็เลยไม่ได้กินแต้มอะไรไปนักสักเท่าไหร่แม้ว่าหลายๆคนจะมองว่ายกนี้เนี่ยเดโชทำได้ดีเหมือนกันนะแต่ถ้าไปดูละเอียดละเอียดแล้วเนี่ยติดหมดเลยนะครับเตะติด ต่อยติดนะครับติดทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันสุริยันเล็กใช้ความ ใช้ความเสียเปรียบของตัวเองที่ช่วงชก น้อยกว่าสิบห้าเซนนี่แหละนะครับในการที่มุดนะครับแล้วก็ตุยท้อง มุดคัด มุดช้อนมุดคัดมุดเหวี่ยงนะครับ เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นอะไรประมาณนี้แหละสุริยันอ่ะเพราะว่าเขารู้ว่าเดโชสูงอ่ะนะครับในช็อตที่แกเข้าทำอ่ะแกก็แบบโหลดต่ำไปเลย ฮุกคำตัว ฮุกลำตัว อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัต overhead เนี่ยแกจะวนอยู่ประมาณเนี้ยเลยสร้างปัญหาให้เดโชเยอะมากถามว่าทำไมเดโชไม่ดักศอก ไม่ฟันศอกคืนไม่ดักตีไม่กอดเบรกไว้ชั่วโมงนั้นมันทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าหมัดของสุริยันเล็กเนี่ยทั้งหนักทั้งเร็วแล้วมันเดาไม่ได้มันไร้ทิศทางถ้าดูสุริยันเล็กจริงๆจะรู้เลยครับว่าช่วงที่เขาออกหมัดเนี่ย มันไร้ทิศทางมากๆแต่ไม่ใช่ว่าแกออกมั่วนะเว้ยแกออกไปตามความรู้สึกเข้าใจปะ สาดไปแต่ละดอกมันเดาไม่ได้ถ้าจะให้เดโชแบบมาดัก มาดักศอกหรือว่าศอกสั้นมาแบบเงี่ยงปลาดุกใส่อ่ะบอกเลยนะไอ้ดอกที่กำลังสับขึ้นไปเนี่ยมันเข้าคางไปแล้วนะ นึกออกปะแน่นอนครับสิ่งที่เดโชทำได้คือต้องพยายามเอาตัวเองออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นให้ได้มากที่สุดซึ่งน้องมันทำแล้วนะครับแต่ถามว่าโต้คืนได้ไหมมันโต้ไม่ได้แหละหมัดจ่ายไม่หยุดจริงครับสำหรับยกนี้นะแล้วพอเปิดยกสามมานะครับสุริยันเล็กเห็นจุดบอดนี้ใช่ป่ะเขาก็เดินเกมต่อทันทีครับยกสามมาก็กดดันต่อ pressure ต่อต่อยเดโชแบบติดเชือกเลยนะพอเดโชเนี่ยเห็นป่ะบางช็อตที่พยายามจะสวนเนี่ยมันสวนไม่ได้หมัดมันไล่ทิศทางครับจนกระทั่งเนี่ยลากกันมาซดตรงเนี้ยแล้วเดโชเนี่ยคอพับแล้วเนี่ยดอกเนี้ยสามารถปิดเกมได้เลยนะแต่น้ำใจของความเป็นพี่อ่ะก็เลยยังไม่ทำแล้วก็มาช้อนน้องร่วงตรงนี้นั่นแหละครับเลยกลายเป็นจุดเปลี่ยนเกมจุดหนึ่งเลยเพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่าต่อยกับสุริยันเล็กยากไหมยากมากนะครับถ้าร่างกายมาไม่ดีจริงๆเนี่ยลุกเหมือนเดโชไม่ได้นะเนี่ยเดโชต้องยอมรับนะว่าโดนจิ้มคางร่วงไปดอกนี้เนี่ย โหลุกขึ้นมายืนได้ไงไม่รู้เนี่ยเนี่ยเน้นๆเลยเนี่ยดอกนี้เนี่ยนะครับนะเข้าขมับเต็มๆเนี่ยพอขึ้นมาเนี่ยโคตรสดนะครับกลับมาสาดต่อได้เลยอ่ะชนิดที่เรียกได้ว่าร่างกายดีมากนะครับพร้อมออกจริงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพออยู่ในจังหวะที่เดโชเอาคืนแล้วเนี่ยดูดีๆนะครับจังหวะที่สาดสุริยันเล็กกลับไปบ้างเนี่ยสุริยันเล็กเองเนี่ยก็มีอาการเป๋เซให้เห็นเหมือนกันนะครับบวกถึงช็อตที่โดนทางด้านเดโชกดร่วงด้วยเหมือนกันนะสุริยันขึ้นมาในสภาพที่มึนๆด้วยอายุที่เยอะขึ้นด้วยนะครับแล้วก็พลังแข้งของเดโชมันไม่เบาๆเลยนะครับเข้าไปหมัดของเดโชโดนไปแต่ละดอกเนี่ยมันน่วมมันยั่วไปหมดแล้วขึ้นมาแกก็มึนๆนั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโดนเหลี่ยมความเก่าของทางด้านสุริยันเล็กเก็บกินไปก็จับกอดไว้นะครับแล้วก็เผาเวลาไปตรงนั้นก็ประมาณโหเป็นสิบวิเอาง่ายๆเดโชก็เร่งไม่ทันหรอกครับและยิ่งช่วงยี่สิบวิสุดท้ายเนี่ยหาช่องโจมตีสุริยันไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเขาใส่หมวกแล้ว ใส่หมวกแล้วแล้วก็แบบเริ่มฉากออกเริ่มเดิน เลี่ยงแล้วเพราะว่าถ้าเข้าไปนัวต่อมีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันที่จะเจ็บตัวมากกว่าเดิมแล้วก็จะโดนเดโชถล่มได้เหมือนกันนี่แหละคือ ไอ คิว มวยความฉลาดของสุริยันเล็กครับอ่ะมาสรุปผลกันดีกว่านะครับภาพรวมของ ทั้งคู่นะครับว่างี้กันเลยเพราะว่าคงไม่ได้มองอะไรเยอะนะครับตัวแปรใช้เหมือนกันก็คือเรื่องของอาวุธ ความขยันอ่ะตัวแปรใช้คนละอย่างพูดผิดนะครับคู่นี้ขอเรียงงี้เลยคู่นี้วัดกันที่อาวุธความขยันความทนทานความเร็วความหลากหลายการฟื้นตัวและความแม่นยำบวกถึงประสบการณ์การต่อยมุมของอาวุธผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยน่ากลัวเหมือนกันเลยนะครับสุริยันเล็กเนี่ยมีความหนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้วที่หลายๆคนคงเห็นกันแล้วเนาะส่วนเดโชเนี่ยมีความหลากหลายครับถ้าเขาใช้แข้งได้ดีในไฟนี้ก็จะน่ากลัว มากกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขารู้แล้วว่าจุดไหนทำลายอะไรยังไงไม่ได้ส่วนในมุมของความขยันทั้งคู่มีเหมือนกันทั้งคู่ครับฉายเห็นแล้วนะคนนึงทำในยกที่หนึ่งดีมากส่วนคนนึงเนี่ยมาถล่ม สองสาม แบบชัดเจนเลยความทนทานแน่นอนว่าร่างกายสุดแกร่งของสุริยันเล็กตั้งแต่ upper body ขึ้นมานะครับช่วงท้องขึ้นมาถึงปลายคางยันขมับเนี่ย คุณเล่นสุริยันเล็กไม่ลงหรอกนะครับนะแข็งจริงนะครับแต่ช่วงล่างช่วงขายังมีประเด็นให้เล่นอยู่ถ้าโดนเตะ calf kick หนักๆโดนเตะพับนอกหนักๆขาแกมีปัญหานะขาซ้ายอ่ะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยถ้าเผาดีๆย้อนไปดูในไฟเจอแบ็คเพนเทอร์ก็ได้ครับ ถ้าเดโชมาเตะแบบนั้นน่ะเตะตัดเตะพับไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะทำลายศูนย์ถ่วงของสุริยันเล็กได้มากพอสมควรเลยเพราะว่าถ้าขาแกเจ็บปุ๊บเนี่ยประสิทธิภาพในการเหวี่ยงหมัดมันก็จะมีปัญหาครับบางทีก็อาจจะเสียสมดุลแล้วก็อาจจะเสียหลักร่วงไปด้วยก็ได้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยจุดนี้ยังเป็นหนึ่งจุดที่เดโชยังไม่ได้ทำเลยนะครับวันนั้นน่ะเราจะเห็นก็ได้ในมุมนี้นะอ่ะส่วนในมุมของความเร็วนะครับเดโชมีความเร็วแน่นอนอยู่แล้วในเรื่องของ speed การออกอาวุธนะครับแล้วก็ความเร็วในการเข้าออกเยอะพอสมควรเลยความหลากหลายว่าทั้งคู่มีเหมือนกันการฟื้นตัวเดโชดูดีกว่าในเรื่องของวัยนะครับอย่างที่เห็นนะนะร่วงลงไปลุกขึ้นมาดีดกักเลยนะครับส่วนในมุมของความแม่นยำเนี่ยสุริยันเล็กเนี่ยเหมือนจะออกมั่วนะแต่ต่อยแม่นนะเว้ย ลูกซ้อมนะทำไปเล่นไปเขาไม่ได้มั่วนะเขาต่อยด้วยสัญชาตญาณนะครับต่อยด้วยความเคยชิน memory muscle memory muscle อ่ะเอาง่ายๆโยกหลอบตาม sense ครับรู้ว่าคู่ต่อสู้ตรงไหนมันเดาทิศทางได้แล้วแกก็สาดไปแล้วพอมันอยู่ในอยู่ใน range ที่เป็น range ในการต่อยอยู่ใน mid range อ่ะอยู่ใน range ที่แบบโดนด้วยกันทั้งคู่อ่ะสุริยันเล็กโคตรได้เปรียบเลยพูดงี้เลยนะครับต่อยดีมากนะครับฮุกซ้ายฮุกขวา uppercut ซ้ายคัดขวา overhead ซ้าย overhead ขวาต่อยอย่างเงี้ยไม่มั่วนะเว้ยทำไปเล่นไปความแม่นยำแกเยอะจริงๆนะครับในการออกหมัดนะแต่ถ้าเรื่องของการวางแข้งเดโช เดโชนิดเดียวนิดเดียวจริงถ้าวางแข้งแม่นๆเนี่ยทำสุริยันเล็กได้เจ็บกว่านี้นะครับส่วนในมุมของประสบการณ์ในศึก ONE แล้วเนี่ยแน่นอนสุริยันเล็กเก็บกินวินไปมากกว่าแน่นอนเพราะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ยคะแนนเนี่ยมันออกมาแบบนี้เลยครับว่าสุริยันเล็กดูดีกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในมุมของเดโชเนี่ย หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ก็ขีๆอยู่นิดนึงนะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็ต้องมาเลือกแล้วว่า คนไหนอะไรยังไงที่จะสามารถ พิชิตใจของพี่ไปได้ในมุมของสุริยันเล็กครับหนักคมหวังผลได้ยังเชียร์อยู่ไหมถ้ายังเชียร์อยู่ก็ไหลไปตามตัวเลขครับสุริยันเล็กแต่ถ้าเกิดพี่ๆชอบความสดแรงอันตรายตามวัยของวัยรุ่นแล้วแล้วก็ก็มาทางนี้ครับเดโชมาสางแค้นกันในภาคที่สองก็ต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเดโชไปดูการบ้านดีๆเนี่ยจะเห็นเลยครับว่าสุริยันเล็กมีอาการช็อตไหนอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็มีช่วงไหนบ้างที่ยังไม่ได้เล่นอย่างเช่นการเตะ low kick หนักๆไหมที่เดโชทำได้ดีนะเพราะว่าแข้งเดโชทรงพลังนะครับนะการสาดไปแต่ละดอกเนี่ยนะครับ หวดเข้าไปหรือว่าเล่นที่ calf เยอะๆเล่นพับนอกเยอะๆเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันสำหรับสุริยันเล็กถ้าวันนั้นมาเตะหนักๆแล้วไม่เข้าไปบวก พูดงี้นะ เตะหนักๆนะครับ ตัดล่างไม่เข้าไปบวก เราอาจจะเห็นเกมของเดโชก็ได้ แต่ถ้าเดโชจะเน้น entertain เหมือนเดิมนะครับ เตะปุ๊บ แล้วก็เข้าไปแลกเข้าไปต่อยเพื่อที่จะวัดผลหวังผลเช็คประสิทธิภาพร่างกายแน่นอนครับว่าเกมนี้มันยังคงเป็นเกมของสุริยันเล็กแน่นอน แต่ถ้าถามว่าไฟนี้ผมขอเชียร์ใครใช่ไหม ผมขอเชียร์ไปทางเดโชเหมือนเดิมนั่นแหละครับ โอ้โห พูดไปทางสุริยันเล็กซะเยอะเลย แต่สุดท้ายก็เชียร์เดโช เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าผมอยากดูการแก้เกมของเดโชครับว่า เดโชจะมาแก้เกมได้จริงไหม และเดโชจะทำได้ดีหรือเปล่า เพราะผมเชียร์ ผมอยากเห็น เกมเกมการปะทะของเดโชกับสุริยันเล็กแบบเต็ม steam อะแบบที่ไม่เข้าไปหลวมไม่เข้าไปประมาทอะผมอยากเห็นภาพนั้น เพราะนั้นนะวันนี้ผมขอเชียร์ สวนตัวเลขละกัน ผมมองไปทางเดโชครับ ส่วนใครมองสุริยันเล็กไม่ผิดไม่ถูก คิดเห็นได้กันตามทัศนะนะครับ เพราะนั้นแล้วช่องของเราเนี่ยพูดคุยกันแบบน่ารักน่ารักเอางี้ดีกว่านะครับอ่ะเป็นไงบ้างกับ อี พี นี้ครับ กับสามตัวชอบที่ผมมองนะครับสามนักชกที่ผม love นะครับ ที่ผมมองว่าจะมีโอกาสชนะในวันนั้นไม่ว่าจะเป็นพันฤทธิ์ รุสตัม ยูนูซอฟ และทางด้านเดโช ป.บริรักษ์ครับ เพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นเหมือนผมไหมกับการ์ดวันนี้ที่ผมเลือกมาสามคนแบบนี้มองกันไหมครับ เชียร์กันไหมถ้าเชียร์กันก็คอมเมนต์มาแต่ถ้ามองต่างไม่เป็นไรก็คอมเมนต์กันมาแบบสุภาพละกันนะครับอันว่าคลิปนี้ อี พี นี้คุยกันเยอะมากนะครับ เพราะว่า มันมีการ relate เกิดขึ้นระหว่างตัวผมด้วยนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละก็เลยแบบใช้เวลาในการอธิบายหลายอย่างมากพอสมควร หากมีความผิดพลาดประการใดในเรื่องของคำพูดคำจาปามต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าตอนหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันนะว่าผลชี้ขาดจะเป็นไงในวันศุกร์ผมจะแพ้ทางสุริยันเล็กหรือเปล่านะครับนะก็มาลุ้นกันแล้วกัน เพราะว่าผมวิเคราะห์สุริยันเล็กที่ไรแพ้ทางทุกทีนะครับ ไม่เคยเลยนะครับ เพราะว่าแกเนี่ยของจริงครับอ่ะไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ปาล์มลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ